นั่งเลยถ่ายรูปกับแม่ด้วย นี่กูกับแฟนพี่แหวน
อยู่ให้ถึง 120 ให้เท่ากับอายุของพระอานนท์ ปีนี้คุณแม่ 100
ไม่ได้เลยป้าไม่ต้องใส่แว่นเลย นานสวยหรู
ใช่ไหมครับ
รับซองรับซองรับซอง
รับซองนะครับรับซองครับโอ้
ถ้าป้าจะทำบุญเดี๋ยวฝากลูกไปเลย
ครับ หนึ่งสองสาม โอเคกล้องอื่นนะครับขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม ครับกล้องใหญ่นะครับมองกล้องนี้นะครับ ครับหนึ่งสองสาม
นี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะสำหรับบุตรหลาน ต้องมีความรักและเอาใจใส่ต่อ เจอได้ง่าย ๆ ในปัจจุบันนี้ เพราะว่า สภาพแวดล้อมการกินอยู่ใจให้กับครอบครัวเป็นเกียรติประวัติ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นตัวอย่างให้กับครอบครัวอื่นๆ
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
สองสาม หนึ่งสองสาม ครับขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม
เอาละครับ จาก อำเภอสามชุกนะครับ